ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและตั้มไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับในเกม Minecraft อีกแล้วนะกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นั่นเองนะครับเย่นะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำเลยนะครับใครที่เป็นสายโปเกมอนนะครับ Minecraft นั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟ mod นะฮะในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นั่นเองนะครับก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่เว็บไซต์แล้วก็สมัครอ่าได้ที่เว็บไซต์ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับหากใครสนใจก็ลองเข้าไปกันดูนะครับตอนนี้พี่ก็สมัครแล้วก็ติดตั้งตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ทำการกดจอยเข้าไปในเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามานะครับโอเคปรับมุมมองก่อนนะครับพอเราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่โอเคนะก็ไม่ต้องสมัครนะครับเพราะว่าเราล็อกอินจากที่เราสมัครในเว็บไซต์แล้วนั่นเองนะครับโอเคตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า Welcome to อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นะครับเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดและผจญภัยนะครับไปกับโปเกมอนแสนสนุกนั่นเองนะครับในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับนะเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับว่าภายใน spawn นี้นะครับภายใน map นี้นะครับมีอะไรตรงไหนบ้างนะครับโอ้ดูดินะครับ map สวยงามมากๆเลยนะครับอุ้ยแล้วไข่วะน่ะโอ้โหมีปีกด้วยนะครับโคตรเท่เลยแล้วตอนนี้คน on เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหผู้เล่นออนไลน์นะครับประมาณยี่สิบคนนะครับเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะมากเลยนะเออนะครับนี่ด้านหลังก็มีป้ายด้วยนะครับเป็นอ่าแข่งขันอะไรไม่รู้นะครับวันเสาร์นี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับโอเคมาเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยขอกันนักคืออะไรอ่ะขอกันนักอ๋อมันคือกระจกนี่นะครับอ๋อสงสัยน่าจะเป็นกระจกนะครับน่าประชาชนในอ่าเมืองนี้นะครับเขาน่าจะขาดแคลนกระจกนะอ่าแอดมินเลยแบบว่าเอากระจกมาแจกแม่งเลย <laughs> โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับแจกของเริ่มต้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีพวกเสื้อผ้านะครับโอเคพี่ก็ทำการหยิบมาไว้ก่อนนะครับนี่แล้วก็มีอะไรอ่ะอาวุธด้วยเหรอโอเคก็ตามนี้เลยนะครับโอเคพวกเสื้อผ้าเราก็ทำการใส่ไว้ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ตอนนี้เราก็ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นไงโอ้โห texture pack โคตรเท่นะนี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีพวกอาวงอาวุธด้วยนะครับอาหารเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนี่คือดาบนะครับนี่เวลาเราถือนะครับ texture pack ก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ขุดนะครับนะก็ตามนี้เลย โอเคส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็นอ่าซื้อเหรียญ coin หรือเปล่าเอาไว้แลกไอเทมนะครับนี่เลยนะโอเคราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอ่ากดรับ เค ไอ ที นะครับก็เป็นรายวันนั่นเองนะครับ โอเคก็อ่านี่แจก protect ขนาด ห้าคูณห้า นะครับ นี่เราได้มาแล้วนะครับ protect ขนาด ห้าคูณห้า นะครับ แล้วก็ขนาด สามสิบคูณสามสิบ ได้ปะ อ่าไม่ได้นะครับ โอเคโอ้โอ้เราได้รูปโปเกมอนด้วยนะครับอืมกดรับมาให้หมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น top นะครับอันดับผู้เล่นที่มีคะแนนมากที่สุดนะครับตามนี้เลยนะอันดับคะแนนนะครับก็ดูได้นะ โอเคแล้วก็เดินลงมาตรงนี้กันนะครับอืมนี่คืออะไรไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นวิธีใช้งานนะครับหนึ่งนำแผ่นยัดใส่ช่องไอเทมโปเกมอนเราที่มีตามต้องการนะครับมันคืออะไร <laughs> พี่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นขายแผ่นอ่ะโอเคก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นป้ายเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เป็นไอเทมสร้างทีมและปลดล็อกสมาชิกนั่นเองนะครับ อ๋อโอเคครับก็ใช้เหรียญ coin หรือเปล่านะแล้วก็ตรงนี้เป็นตลาดโลกนะครับสามารถขายไอเทมและโปเกมอนได้นะครับนี่ โอ้ก็มีคนเอามาขายเพียบเลยนะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมเลือกโปเกมอนด้วยนะครับพี่ทำการเลือกตัวนี้มานะครับ นี่ชาแมนเดอร์นะครับมันชอบพูดว่าชาแมนเดอร์ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นอ่า rank หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็ตรงนี้นะเป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะครับข้อสามนะครับห้ามใช้ mod อ่าที่ช่วยในการเล่นนะใช้เพื่อความสวยงามได้หรือตัวช่วยในการเล่นอ่าทุกชนิดรวมทั้งโปรแกรมที่ส่งผลเสียหายต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับอาจจะถูกแบนได้ทันทีนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้เป็นแจกไอเทมวาร์ปนะครับ นี่ นี่เลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งรวมเกมสำหรับคนชอบเดิมพันนะครับคืออะไรเนี่ยอ่าเป็นเกมคาสิโนนะครับอันนี้เป็นวงล้อรูเล็ตนะครับอันนี้พลิกเหรียญนะครับเป่ายิ่งฉุบก็มีนะครับตามนี้เลยนะก็ใครเบื่อนะครับอ่าเบื่อสร้างบ้านเบื่อจับโปเกมอนนะครับก็มาลองเล่นกันดูนะฮะสนุกสนุกนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันนี่นะครับโอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เป็นที่ประชุมหรือเปล่านะครับอ่าเป็นแบบว่าขายของไอเทมอะไรอย่างงี้ป่ะเออนะครับร้านประมูลของนะครับป่ะแล้วก็ไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่า แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับโปเกมอนเซ็นเตอร์จุดรักษาโปเกมอนนะครับโรงพยาบาลนั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณหมอทำไมคุณหมอหัวล้านจังเลย <laughs> นะครับแน่คุณหมอนี่ก็น่าจะมีความรู้นะในเรื่องการอ่าปลูกผมนะครับควรไปปลูกผมบ้างนะหัวโล้นเลย <laughs> นะครับก็สามารถรักษาโปเกมอนได้แบบนี้นั่นเอง อ่าแต่ว่าเลือดเรายังเต็มอยู่นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีกฎนะอ่ะตามนี้เลย แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับจะเป็นอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับไหนขอดูหน่อยนี่เป็นอัปเกรดอาวุธธาตุน้ำนะครับ นี่นะครับ โอเคเป็น quest หรือเปล่านะอัปเกรดอาวุธธาตุไม้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับคืออะไรอันนี้เป็นอ่าแลกหินอะไรอ่ะอืม ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นแลกหินอัปเกรดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอัปเกรดอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ อัปเกรดอ่ารองเท้านะครับ อ๋อเป็นพวกเสื้อผ้าหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นกางเกง โอเคอันนี้เป็นอ่าอัปเกรดหมวก ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นอัปเกรดอุปกรณ์เหมือนกันนะครับโอ้โหทำไมมันเยอะจังเลยนะ โอเคหนังสือเดิน quest นะครับ อ๋อเป็นหนังสือเดิน quest นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้มีทางไปอีกนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูทางนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บเวลโปเกมอนนะครับนี่มีไอ้พวกตัวนี้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมดูสินะครับแน่อ้วนๆทั้งนั้นเลย โอ้โห โอเคปะแล้วก็กลับไปทางเดิมกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นขายอุปกรณ์ตกปลานะครับสวัสดีครับอืมอุปกรณ์ตกปลานะครับก็ตามนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับมีป้ายคำสั่งยศต่างๆด้วยนะครับรายละเอียดคำสั่งนะอย่างเช่น วี ไอ พี นะครับเปิดเมนูคำสั่ง วี พี ได้นะครับเช่นตามนี้เลยนะครับ นี่ โอ้โห โอเคตรงนี้ก็จะเป็นรับซื้อปลานะครับโอ้ทำไมปลานี่มีแต่รูปร่างหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลยวะเนี่ย โอเคก็สามารถตกได้ตรงนี้นะครับเพราะว่ามีบ่อน้ำให้ตกนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดทำ quest แลกของนะครับนี่ใครที่เบื่อนะครับก็มาทำ quest แลกของได้นะครับนี่ของก็โหดๆนะ โอเคด้านในก็มีอีกนะเป็น quest ไม้นะครับ ตรงนี้เป็นแหล่งรวม quest หรือเปล่านะน่าจะใช่นะอันนี้เป็นอุปกรณ์ระดับต่ำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่าจุดทำ quest อีกแล้วนะครับ เพื่อเอาไว้แลกของนะครับ quest ไฟฟ้านะครับนี่ตามนี้เลย อันนี้เป็นจุดแลกของเหมือนกันนะครับสวัสดีครับอันนี้เป็น quest ไฟนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับเป็นขายอุปกรณ์สำหรับผึ้งนะครับนะมีเลี้ยงผึ้งด้วยนะครับรับซื้อผลผลิตจากผึ้งนะครับ แล้วก็ร้านนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นลุ้นอ่าผลลอตเตอรี่นะครับเออเซิร์ฟนี้มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับนี่คลิกขวาเพื่อเปิดอ่าเพื่อเปิดเมนูนะครับ โอเคใครอยากเสียเงินก็ลองมาเล่นกันดูนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเงินเริ่มต้นนะที่มีมาให้นะครับประมาณ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งพัน นะครับประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บอ่า status โปเกมอนนะครับตามนี้เลย อันนี้เป็นตลาดรับซื้อและขายของสำหรับผู้เล่นนะครับแน่ก็มาขายตรงนี้ได้เลยนะอันนี้เป็นขายหิน protect ป้องกันบ้านนะครับนี่ขนาดห้าคูณห้าก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าสูงสุดนี่ ยี่สิบคูณยี่สิบ ประมาณ หกพัน นะครับ โอ้ก็มีคนอยู่ด้วยนะตรงนี้นะครับขายไอเทมเกี่ยวกับ อี วี เอส นะครับ อันนี้เป็นร้านรับซื้อของเหมือนกันนะครับอ่าตลาดรับซื้อและขายของสำหรับผู้เล่นนะครับอ่าไม่มี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ข้างในนะโอเคแล้วก็จุดวาร์ปมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเคนี่ไงจุดวาร์ปก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็นแจกไอเทมวาร์ปนะครับนี่เราต้องทำการกดรับอ่ารีโมทก่อนนะครับกดคลิกขวานะครับ โอเคเราจะไปไหนกันดีอ่ะ อ๋อโอเคครับโลกสร้างบ้านอยู่อันนี้นะครับนี่ โอเคตอนนี้เราก็วาร์ปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในโลกสร้างบ้านนะครับแล้วก็ส่วนวิธีการใช้ protect นะครับขนาดห้าคูณห้านะโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการหาที่วางไว้ก่อน โอเคครับเมื่อเราทำการวาง protect ไปแล้วนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับให้ทำการกดตัว H นะครับนี่เลยนะเราสามารถนะครับเชิญคนเข้าแล้วก็เชิญคนออกได้นะครับนี่มันจะมีหน้าต่าง ยู ไอ ขึ้นมาแบบนี้นะครับการป้องกันโซนนะครับ พี วี พี ในการทุบบล็อกเปิดกล่องนะครับสามารถปรับแต่งในนี้ได้เหมือนกันนะครับโคตรเท่เลยนะฮะ เป็นปะครับสำหรับเซิร์ฟแนวโปเกมอนเซิร์ฟนี้นะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับนะคนเล่นก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะถ้าเป็นตอนเย็นก็ประมาณ สามสิบ กว่าคนเลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันนะครับโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ใครนะครับจะได้ดูบ๊ายบายกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก